สวัสดีค่ะ บุ๊กจาก NextFlip Estate นะคะ วันนี้บุ๊กจะพามาดูคอนโดที่รีโนเวทเสร็จใหม่ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ชื่อว่าโครงการ D condo Ramintra ห้องเราจะอยู่อาคาร A ค่ะ จะเป็นอาคารด้านหน้าสุดเลย อยู่ชั้น 7 ค่ะ ห้องขนาด 30.06 ตารางเมตร คลิปนี้นะคะ บุ๊กจะพาดูตั้งแต่ทำเล โครงการแล้วก็ห้องจริงทุกมุมเลยค่ะ ใครกำลังมองหาคอนโดนี้ ซื้อไว้ปล่อยเช่า ลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เอง ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ โครงการนี้พัฒนาโดยแสนสิริค่ะ สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 2555 ปัจจุบันอายุโครงการก็ประมาณ 13 ปีค่ะ หลายๆคนกังวลเลยค่ะ เรื่องของอายุของโครงการ แต่ด้วยทำเลและก็การดูแลส่วนกลางของที่นี่ ยังถือว่าแข็งแรงและใช้งานได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวบุ๊กพาไปดูฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำกัน ตัวสระว่ายน้ำความลึกที่1เมตร30 ค่ะ ที่โครงการนี้จะมีทั้งหมด 3 อาคารนะคะ อาคาร A อาคาร B อาคาร C แต่ว่าจะใช้ส่วนกลางที่นี่ร่วมกันค่ะ ห้องที่บุ๊กจะพามาดูอันนี้นะคะ อยู่อาคาร A ชั้น 7 ค่ะ อาคารที่อยู่ด้านหน้าสุดเลย ตำแหน่งห้องชั้นกลางค่ะ แล้วก็ไม่ใกล้ห้องขยะ ไร้กลิ่นรบกวน แล้วก็เงียบสงบแน่นอน ถึงแล้วค่ะห้องของเรา ห้องนี้รีโนเวทใหม่ทำใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ แนวคิดการตกแต่งก็คือ Modern Classic โทนขาวไม้ดูอบอุ่นค่ะ อยู่ได้นานแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วย เดินเข้ามาเป็นโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ พื้นเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็น SPC ลายก้างปลา ข้อดีก็คือดูแลง่ายและช่วยให้ห้องดูแพงขึ้น ผนังเราทาสีเกรด 15 ปีค่ะ สามารถเช็ดถูได้ เราก็ตกแต่งด้วยคิ้วไม้ HMR เพื่อเพิ่มมิติให้กับห้องดูไม่เรียบจนเกินไปค่ะ ส่วนมุมนี้จะเป็นมุมทานอาหารสำหรับ 2 ท่านนะคะ มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีโคมไฟเฉพาะจุด และที่สำคัญเรามีปลั๊ก แล้วก็สวิตช์ไฟ ใช้งานได้สะดวกมากเลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมโซฟานะคะ ด้านหลังโซฟาเราจะตกแต่งด้วยระแนงไม้ ซ่อนไฟด้านบน แล้วก็ตรงนี้จะมีสวิตช์ปิดเปิดไฟ แล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับชาร์จมือถือไม่ต้องเดินสายให้รกเลยค่ะ มุมนี้เป็นมุมทีวี บุ๊กให้ทีวีใหม่ 50 นิ้วเป็นสมาร์ททีวีค่ะ สามารถเปิดดู Netflix YouTube ได้อย่างสบายใจเลย ห้องนี้เรากั้นห้องนอนด้วยกระจกเฟรมใสลายตารางนะคะทำให้ดูโปร่งใส ไม่อึดอัด แล้วก็แสงสามารถทะลุหากันได้ทำห้องดูสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ เตียงขนาด 5 ฟุตค่ะ หัวเตียงสีขาว ด้านบนเราจะใส่ไฟซ่อนเป็น LED ตกแต่งด้วยคิ้วไม้แล้วก็รูปภาพค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นโคมไฟหัวเตียงสามารถปรับได้ 3 สี 3 ระดับ นี่ และที่สำคัญเลยนะคะ บุ๊กให้ปลั๊กด้วยทั้ง2ฝั่งเลย สามารถชาร์จมือถือได้สะดวกมาก ส่วนม่านจะเป็นม่าน2ชั้นนะคะ ทั้งม่านโปร่งแล้วก็ม่านทึบเลย มุมนี้จะเป็นมุมตู้เสื้อผ้าค่ะ 3 บาน สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีชั้นเก็บของเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมแต่งหน้าค่ะ เรามีลิ้นชักให้ใส่เก็บของนะคะ แล้วก็จะมีปลั๊กตัวนี้ด้วย เผื่อว่าจะเสียบใส่ที่เป่าผมที่หนีบผมก็สะดวกสบายค่ะ ห้องครัวเราทำใหม่ทั้งหมดนะคะ เคาน์เตอร์เราจะเป็นท็อปหินอย่างดี มีลิ้นชักให้ ใส่ของได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเตาไฟฟ้า 2 หัวค่ะ มีไมโครเวฟตัวใหม่ให้เลย แล้วก็มีตู้เย็น 2 ชั้น 8 คิว อันใหม่ๆให้เลยค่ะ ส่วนม่านห้องครัวเราจะใส่เป็นม่านปรับแสงให้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการเก็บ นี่ จะปิดก็อย่างนี้ จะเปิดก็อย่างนี้เลยค่ะ ใช้งานได้ง่ายมาก ส่วนด้านระเบียงบุ๊กก็จะมีเครื่องซักผ้าให้1ตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็บุ๊กก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ 1 ตัว แล้วก็ชักโครกตัวนี้เปลี่ยนใหม่เลย ห้องนี้เหมาะสำหรับคนที่ซื้ออยู่อาศัยเอง หรือนักลงทุนที่มองหาปล่อยเช่าค่ะ ใครที่ชอบห้องสไตล์แบบนี้ฝากกดติดตามบุ๊กแล้วก็พี่เอนะคะ NextFlip Estate รับรองได้เลยค่ะว่าบุ๊กจะมีห้องรีโนเวทใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ NextFlip Estate ของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ